ระบบช่วงล่างและบังคับเลี้ยว TRW สินค้าคุณภาพในระบบช่วงล่างและบังคับเลี้ยว TRW ไม่ว่าจะเป็นลูกหมากปีกนก ปีกนก ลูกหมากแหลก ลูกหมากกันโคลง ลูกหมากคันชัก คันส่งกลาง กล้องยา ขาไก่ สินค้าได้รับการทดสอบเพื่อรองรับการใช้งานในทุกสภาพการขับขี่ ผ่านการทดสอบด้วยเครื่องมือและอุปกรณ์ตามมาตรฐานสากล ด้วยเครื่องมือทดสอบ TRW การทดสอบความสึกหรอ การทดสอบความทนทานต่อสภาพแวดล้อม ทดสอบความยืดหยุ่น ทดสอบความสมมาตร ทรี ดี Laser Scanner การทดสอบความแข็งของวัสดุที่ใช้ มั่นใจได้ในคุณภาพ ช่วงล่าง TRW เป็นแบรนด์เดียวในตลาด Aftermarket ที่เป็นอะไหล่แท้ติดรถ Ford Mazda Mitsubishi Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู Nissan Audi Volvo และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบที่เดียวช่วงล่างฟิตคิดถึง TRW